อ๋อสวัสดีพี่น้องปองปาย เข้าสู่กับ ซ่องบ่าวเก้งคือเก่ามื้อนี้บรรยากาศเช้าๆอากาศดีๆ มีเมนูมานำเสนอ อู้กลิ่นหอมมาเลยว่ะ กลิ่นหอมเลยพี่น้องของแท้ดีว่ะ เปิดให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่ามีหยังมื้อนี้ โอ้ นี่สิย่างลาวนมหมูครับพี่น้อง เบิ่งเด้อว่าสิเป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บว่ะตัวนี้หยังน้อหยัง โอ้ จองมาเบิ่งดู แต่พี่ก็ได้ว่ะ ให้แต่พี่มาเบิ่งดู
ที่ไหม
จองบ่
ที่ไหมหมอ
ทำไมแล้วเปิดเลยมันคนกรุ๊บเลยนี่ เปิดให้พี่น้องเบิ่งแน่น เออ เออเดี๋ยวเปิดเด้อพี่น้องเด้อ หน่อยหนึ่ง โอเคครับพี่น้องได้สมาทางควรแล้วเดี๋ยวให้บ่าวเทพไปเปิดให้เบิ่ง ว่าสิเป็น แบบใดครับพี่น้อง เปิดกันเนาะมันสิเป็นอุหยังเนาะสิเป็นหยังเนาะสิอยู่ข้างในเนาะพี่น้อง โอ้ หยังนี่คนนี่พี่น้องเบิ่งดูนี่ คนนี่พี่น้องเบิ่งดูนี่ โอ้เอ้า เป็นเอาะลูกฮวกพี่น้องเอ้ย อ้อฮวกอ้อลูกฮวก โอ้
พอละมั้งที่ไหมเนาะ
เออพอแล้วพอแล้วแล้วปรุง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 ชิมมึงชิมมึง ชิมกัน เอาเทียบชิมมึง เป็นไง ขอทาบ่
จางหน่อยหนึ่ง
จางหน่อยหนึ่งเอาปลาร้าหรือน้ำปลา
มาแล้ว ปลาแดกอยู่ด้วย
อ่ามาเอาปลาแดกมาใส่ ปลาแดกมาใส่ข้นๆจังหน่อยแล้วก็พอเลย
เอ๊ะปลาแดกนี่นี่ป่ะ
แม่นปลาแดกมัมอ่ะ มัมอ่ะ มัมมัมแดงๆอ่ะ ฝาแดงอ่ะ ฝาแดงหน่อยเออ สิไหมแล้วเอาใส่จังหน่อยแล้วก็ตามลงไปอ่ะ เอาคนคนบ่าวพล คนไหม โอ้ย อ่ะพอพอปรุงเลยปรุงเลย ปรุงเลยปรุงเลยเออโอเคโอเค อืมฝีมือเถอะวะ กุ๊กเก่ากุ๊กเก่า โอเคเดี๋ยว อืม
พวกอ้อพวกอย่างนี้มันต้องใส่
อ๋อกินให้พี่น้องเบิ่งดูกินให้พี่น้องเบิ่งดู บ่าวพล ใส่คำใหญ่ๆโผล่ๆเลย
<laughs> คำยังไงคำเดียวดิ
เออเออนะ ใส่ไปเลยเลย อ๋อลูกฮวกมันเป็นยังไง โอ้ยกูคนกรุงเทพกินอ๋อลูกฮวกมันธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้สุดยอด
เอ้ยอ๋อลูกฮวก ห่วยมันยังแก้ข้าวบ่ค่าค่าโอ้พี่น้องย่างยังบุนี่ต่อด้วยครับต่อต่อต่อพี่น้องต่อ บรรยากาศพี่น้อง โอ้
บรรยากาศ
อ๋อได้สมมาพาควรเลยพี่น้องเปิดให้พี่น้องเบิ่งดู
โต๊ะ กันไปบายหัวไว้เลย บายไว้เลยว่า
อ๋อสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วมามามาเอาเอามายะ
โอ้ พอได้กินเลยพอได้กินเลย
เอามาปาดให้พี่น้องเบิ่งเลยบัดนี้
เออ มันเป็นพวงเดียวเป็นบ่
เห็นว่า
นี่
กอง
เอาซอยซอยซอยบัด
อ๋อ
บ่าวเทศซอยให้เบิ่ง
เออ บ่ให้อ้ายบ่ยุ่งมันแล้วกอง บ่ต้องสะลงมาพร้อม เอาไว้กินเห็ดปวก โอ้ ซุ่มไว้อยู่ ของเฮาก็มี
นัวบ่
ของเฮาก็มีกิน
เป็นจั่งใดนัวอยู่บ่
เอาตัวนี้ก่อนอย่างต่อเนาะตัวนี้
เอ อย่างต่อก็ได้ เนี่ยค้างไว้
บ่อะไรบ่อะไร เอาเฟืองเฮาน่ะ เฟืองอยู่ในคอก คอกไก่เฮาน่ะ
บ่ต้องปิดอ้ายบ่ต้องปิดบ่ต้อง
มันเป็นหลายกัน
ครับ เอาซอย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 
โอ้ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง
ย่างพวกนมหมูบ่นี่
จากหมูน้ำหมูน่ะ
โอ้เป็นตาแซ่บเลย เอาไปจิ้มแจ่วซิมให้พี่น้องดู
ชิมมึงดู
เออเอาเอาเอาไป จิ้มแจ่วเลย แจ่วเลย มาซิมซิมดิ เป็นไงบ่เท
อืม
เออ
จังซี่เลย โอเคพี่น้องแซ่บเพิ่นว่ะไป ว่ะแต่แซ่บสิบ่ว่ามันสิแม่นบ่พวงนมหมูแซ่บปานนั้นบ่ โอ้เอาแซ่บก็แซ่บพี่น้องเอา
แซ่บแซ่บแซ่บ.